In audio.
สาเหตุสำคัญของการเกิดโรคอ้วนเบาหวานความดันไขมัน ก็คือภาวะน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสูงเกิน ปกติคนเราเนี่ยนะฮะชีวิตที่เราจะดำรงอยู่เนี่ยเราต้องใช้พลังงาน แล้วพลังงานที่ท่านควรได้เนี่ยมันเป็นพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตนะไม่ใช่พลังงานจากโปรตีน เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกินโปรตีนเอาพลังงาน ท่านไม่ต้องกินไขมันเอาพลังงาน ท่านกินคาร์โบไฮเดรตเอาพลังงาน แต่ไอตัวคาร์โบไฮเดรตที่ให้พลังงานที่ดีเนี่ยมันเป็นแป้ง เพราะเวลาท่านรับประทานคาร์โบไฮเดรตประเภทแป้งเนี่ยมันจะได้น้ำตาลที่ไม่ overshoot ไม่สูงเกินระดับกว่าการเผาผลาญและใช้ไปของร่างกาย ผมมีเส้นสีดำอันนี้นะฮะ คือท่านก็บอกว่าเอาเรากินแป้งท้ายสุดเราก็ได้น้ำตาลอยู่ดี แต่น้ำตาลที่ได้จากการกินน้ำตาลโดยตรงกับน้ำตาลทางอ้อมที่ได้จากการกินแป้งแล้วย่อยในน้ำตาลเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ภาพนี้เป็นระดับน้ำตาลในเลือด กราฟนี้แสดงระดับน้ำตาลในเลือด ถ้าท่านกินอาหารที่ให้น้ำตาลโดยตรงเนี่ยน้ำตาลเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าสารอาหารโมเลกุลเล็ก มันเข้าสู่กระแสเลือดเลย กินเท่าไหร่เข้าเท่านั้น ตอนนี้ร่างกายมนุษย์เนี่ยเรามีความสามารถจำกัดที่จะใช้น้ำตาลในแต่ช่วงเวลาเนี่ยไม่เยอะ แต่ว่าเรากินเยอะ มันก็จะเกิดน้ำตาลส่วนเกินในภาพวงสีแดง ไอ้น้ำตาลส่วนเกินในเลือดอันเนี้ยเป็นเป็นตัวทำให้เราเจ็บป่วย ทำให้เราอ้วนขึ้น ทำให้มันสะสมเป็นไขมัน ทั้งไขมันในผิวหนัง ไขมันในช่องท้อง ไขมันในเลือด รวมทั้งมันทำให้เลือดเป็นกรด มันไปทำให้ร่างกายอ่อนแอ มันไปทำให้พวกมะเร็งเติบโต หนึ่งในอาหารที่ต้องเอ่อละลดเลิกเวลาเราเป็นมะเร็งก็คือพวกน้ำตาล เพราะมันจะเป็นอาหารที่ทำให้เราเนี่ยภูมิตก เลือดเป็นกรด ภูมิคุ้มกันพอต่ำลงเนี่ยเราก็ป่วยสารพัดโรค
In audio.